วัดเปาโรหิต เป็นวัดราษฎร์สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมชื่อวัดเกาะ ชื่อตามสภาพภูมิศาสตร์ในเวลานั้น พญามหาราชครูปุโรหิตาจารย์เป็นผู้สร้าง ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ หอระฆัง ศาลาการประเรียน อาคารสงฆ์ อาคารปฏิบัติธรรม ประชาชนมาปฏิบัติธรรม
จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ภัยทุกทุกคนเถิด
มีการสร้างเจดีย์สามองค์ เจดีย์สามองค์อยู่ด้านหน้า วางเรียงขนานกับกำแพงแก้ว อุโบสถ มีพาลัยล้อมรอบ หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาเคลือบ ไม่มีช่อฟ้า ใบระกา และหางหงส์ หน้าบันก่ออิฐถือปูน วัดได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์จากบุตรหลานตระกูลเปาโรหิต กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดนี้เป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ